ชมครับอันนี้ดี
แฟนรายการหลายหลายเขาบอกให้เจ้าของรายการพี่ Eed Ponglang ชิมก่อนได้บ่วะเนี่ย
โอ้ โหเจอระบาด
อึ๊บ อ้าว เป็นไงครับ <laughs> ผมไม่เคยกินเลย
เอาม้วน
<laughs> โคราชบ้านผมเนี่ยผมจะใช้พริกแกงโคราช
เฮ้ยกินกับนี่นะ
ได้ได้หมด
ซอยจุสูตรโคราช
แค่นี้ก็จบ ต้องนัวๆน้ำจิ้มต้องหน่อย อือหือ รู้ทั่วรู้ทั่วรู้แกทำฉันได้อยู่ๆก็เปลี่ยนไปไม่เห็นใจกันเบิ่ง
พี่แสนกับพี่เสกเนี่ยใครเข้าวงการก่อน
เสกเข้าก่อนพี่
เขาไม่ได้ร้องด้วยพี่เสกเมื่อก่อนไม่ได้ร้องเพลงด้วย
แทบจะไม่ได้ร้องเลย
เฮ้ย
จริงพี่เอก
สมมติแถวตรงวิ่งอยู่กับที่อยู่เรื่อย ทุกเช้านะครับเราจะต้องมีการก่อนที่จะรับแขกเราก็ต้องออกกำลังกงออกกำลังกายแถวหยุด ซ้ายหัน ทางพ้นอีกแล้ว แขกรับเชิญที่จะมาวันนี้ถือว่าเป็นล็อกเกอร์รุ่นใหญ่สไตล์อีสานกึ่งภาคกลางคือทางทางโคราชใครรู้จักใครรู้จักเพลง เพลง เพลงเพลงคนเอาศิลปินโคราชดิรู้จักใครรู้จักใครเอาศิลปินโคราชใครได้เดี๋ยว ใคร
เสกโลโซค่ะ
เสกโลโซโอ้ย ใครครับใครครับ
น้าหมูพงเทพครับ
น้าหมูพงเทพเออสักนิดนึง
เออปัญจานะ
โอเคโอเคโอเคใครอีกใครอีก
พี่แสนครับ
เนี่ย เอาคือว่าพูดให้หมดแต่ไม่มีแค่แสนคนเดียวนะอย่างนี้นะอ่ะต่อนะอ่ะใครอีกใครอีกสี่คนแล้วสี่คนแล้วใครครับ
พี่แสนครับ
ฮะ
รักเมืองโคราชครับ
แสนแสนรักเมืองโคราช
ครับผม
ใครอีกใครอีกครับใครครับ
คำมอดครับผม
คำมอดโอ้ยคนโคราชเยอะนะศิลปินโคราชนะใครอีกครับใครอีกครับใครอีกครับ
เอกชัยครับ
ฮะ
เอกชัยศรีวิชัย
เอกเอกชัยพองบ่โอ้ย
สุราษฎร์
โอ้ยตกใจ เอาเฉลยให้ก็ได้นักร้องคนนี้นะครับถือว่าเป็นนักร้องที่อยู่ในแกรมมี่โกลด์ยุคแรกๆแสนนากาครับโน่ ฮะ เอาก็เรามากวดขยะพี่แสนครับ พี่แสน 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 ฮะ เฮ้ย อยู่พี่โอ้ย ต้อนรับต้อนรับต้อนรับไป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  โอ้ยเอาดูแลแขกดูแลแขกโอ้ย โอ้ตายตาย อ่ะต้อนรับพี่แสนนากาครับสวัสดีครับไอ้ครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพี่
โอ้โห รุ่นคู่บาอาจารย์รุ่นใหญ่เฮาเลยมือนี้เรียกว่ามีแฟนคลับเนี่ย
ครับ
อยากให้เชิญพี่แสนมามากครับ
จ้าพี่ครับยินดีเลยพี่
พี่แสนเนี่ยว่าอีสานหรือว่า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 ไทยหรือว่าว่าฟ้าโคราช
ส่วนมากก็เป็นภาษาโคราชครับภาษาแล้วก็ภาษากลางอีสานก็พอพูดได้นิดหน่อยครับกับเพื่อนๆที่ตอนสมัยทำกับวงนากานั่นแหละครับพี่
เป็นภาษาโคราช อ๋อ
กับพี่ต้อย
อ๋อตั้งแต่รุ่นพี่ต้อยเลยครับพี่
จ้าพี่ต้อยพี่ต้อยเป็นคนอุดรนะพี่เนาะพี่ต้อยนากาแล้วก็ส้มนากา
ครับ
แล้วก็มีหนุ่มนากา
อ๋อ นี่ก็เป็นขั้วไก่ย่าง
ครับ
นี่ก็เป็นนักดนตรีบางบางบางวันนี่ย่างไก่ไปน้ำลองเพลงไปน้ำ
ครับ ได้
นั่นครับไอ้ห้าลังมือนี่แขกก็บ่ได้กินไก่
ได้
เพราะว่ามันลืมมันก็จะลองแต่เพลงครับไอ้
โอ้ ยมาท่าน ไม่ใช่พูดด้วยนะ
นี่สายนี่
แม่โอ้
สายเล็กขึ้นอยู่ข้างบนด้วยผู้ชม
ก็นั่นแหละเดี๋ยวไม่สลับสายนะพี่ โอ้ย
ใจคนไม่แน่นอนมันยกย้อนเหลือเกินนะใจ ใจอันไม่เท่าไร จะไปทางไหนก็มีแต่เรื่อง
แสนมาพี่แสนมา
ใจฉันสับสนวกวนเพราะคิดถึงเธอ มันพลำเพ้อถึงเธอ ทุกคำเช้า
ลุกคนลุกคนลุก
โอ้ย
ทำเนียมครับไอ้มานี่
โอ้
มานี่เขาก็ต้องแง่ดังกันจังหน่อยครับ
ครับตัวนี้คือขีดนึงเลยครับนี่
ครับแม่นะครับ
อ๋อ
ถ้าสองขีดเนี่ยเป็นครับถ้าสามขีดนี่บ้าครับไอ้
ครับ <laughs>
อ้าวผ่านนะครับผู้ชมครับ
ครับ
ปลอดภัยนะครับ
ดื่มน้ำเย็นๆค่ะ
ขอบคุณครับน้องสาว
อืม ที่เอามาว่าเห็นบ่
ไอ้นี่
หัวขวนเอียง
<laughs> นี่ยัง
อ๋อน้ำน้ำอารมณ์ดี
เอ๊ะเก๊กเก๊กฮวยใช่ไหมครับ
ไอ้แค่งวยอารมณ์ดี
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับ
สูตรพิเศษ
<laughs>
วันนี้มาไม่ธรรมดาเพราะว่าพี่ชายของเรานี่เป็นอีกคนหนึ่งที่สายจุเหมือนกัน
ครับ
พี่เดวิดบอกว่าอู้ไอ้แสนเราสายจุเพื่อนด้วยอีกสันแล้วก็ เอฟ ซี บอกว่าอยากเรียนเชิญพี่แสนมาแน่เป็นตอนนี้เป็นยังไง
ครับ
เฮ็ดอีหยังอยู่เดี๋ยวเราจะไปเจอกันเป็นโต๊ะพิเศษเป็นโต๊ะ วี ไอ พี เอาไว้ต้อนรับพี่ชายเลยเดี๋ยวไปเจอกันครับ
ครับ จ้า
ไปพ่นกินปลามาพี่กินข้าวไปพ่นกินเหล้ามาพี่กินเบียร์ออดอ่อนจนใจละลายจนฉันไตใจร่างกายอ่อนเพลีย ซอยจุให้พี่แสนซอยจุเดี๋ยวผมไปเอาผักแป๊บหนึ่ง
ครับ
จะไปเอาผัก
อ๋อครับปลูกทุกอย่างเลยเนาะโอ้ ดู ของกินบ้านเฮาเต็มเลยครับ
ครับอันนี้ใบกระท่อมนี่ถือคนไม้แล้ว
อ๋อครับกระท่อมเนาะ
อันนี้ อันนี้ใบคอนโด
โอ้อันนั้นใบบ้านแล้วเนาะประเด็นเนาะ
อันนี้มันน้อยน้อยกว่าก็เป็นใบคอนโดนี่ใบน้อยก็ใบกระท่อม
จ้ะ อ๋อครับคอนโด ครับครับแม่น
ครับ นี่กินกับจุแซ่บอ้าย
เอาบ่ครับ
มันคือผักเลย
โอ้ผมไม่เคยเลยนี่
อีลีอีลีครับอ่าตอนรับอ้ายเอา
ปากจะเตือนบ่เนาะผมไม่เคยกินเลยเนี่ย
มีหาครับ
<laughs>
โอ้ฝนฟ้าห้องตอนรับ
แม่นจะบ่
แม่
อีหลีบ่ครับ
เอา
<laughs> ผมไม่เคยกินเลย
เอาม้วน อืม
<laughs>
มาเนี่ยก็คือต้อนรับแขกโดยการ
ครับ
ต้องชิมดีปรุงกันครับผู้ชมครับอันนี้ดี ดีพก
โอ้ย
ดีพกที่เวลาล้มวัวเนาะไอเนาะ
ปกติก็สี่ห้าร้อยแล้วต่อดีนะ
อู้ยแล้วนี่ครับ สายจู้นี่จะต้องพลาดก็ได้ครับตอนรับตอนรับไอสอนมา
นี่ครับ แต่เขาบอกเนี่ยพี่อีทรายการแฟนรายการหลายหลายเขาบอก
ครับ
เขาบอกกันโอ้ยนึกว่าพี่อีทถ่ายรายการเพิ่นกับนี่จะให้คนอื่นกินก่อนน่ะถ้าพี่แสนมาน่ะเขาบอกว่า ให้เจ้าของรายการพี่อีทวงล่างชิมก่อนได้บ่วะเนี่ยอันนี้บอกพี่น้องเลยเด้อเนี่ย
โอ้
จักไอ้ที่ว่าจากไหนเลยเด้อ
โอ้ยอีนี่ว่ะ
เอาจริง
โอ้เจอระบาดเนี่ย
บ่
โอ้ย
น้องดูครับไอ้
ให้ผมห้องก่อน
จ้า ไม่ใช่แต่บอกแล้วเดิน
ผู้ใดผู้ใดบอกครับผู้ใด
มีหลายคนมี
แมนบ่
โอ้ ผมจะกินก่อนแต่บ่เนาะ
โอ้ยมามามาหันเดี๋ยวสิวะ
โอ้ให้ให้เกียรติดีกว่าให้เกียรติเจ้าภาพดีกว่า
อ่าหนึ่งสอง
อึ๊บ อ้าว เป็นไงครับ จวดไหมล่ะ
หวาน
ครับ
มันจนหวานนะพี่น้อง
มันหวานไม่ได้ขมหรอก หวานเป็นร่มขมเป็นผู้ใหญ่เนี่ยจ้ะ
อาซ่อนนี่มาเนี่ยของไอ้มาเนี่ย <coughs> เอาไว้ก็ต้องซิมน้องกัน
เอาผมกินนี่บ่ เอาบ่
ลงเรือลำเดียวกันแล้ว
เอ้ยโอ้เสียดายดิอะไรเว้ยเอ้ยช้อนน้ำใจกว่าเนาะ คนละเบื่อว่าช้อนเนี่ย
แสนนากาครับชิมดี
โอ้ย อืม
โอ้ เราคือ
ลำลำเลยเนาะ โอ้ สุดยอดสุดยอดครั้งแรกได้จะกินนะครับเนี่ย
แม่นบ่ครับ
ครับผมเคยกินดิบลูกดิบผมกินเลย
เออนะ
นะ
<laughs>
<laughs> ว่าแซ่บแซ่บแซ่บ
อันนั้นแบบปรุงไอ้ป่ะนี่
ครับ
ปรุงเพื่อเอาจะเอามาใส่อาหารต่อแต่คนบางเพื่อให้มันได้เยอะขึ้นแล้วก็ตามสูตร
ครับครับ จ้า อ้าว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  พระพิโรธอีกบ่เนี่ยเนาะ โอ้ ขอท่าขอท่า
ฝนตกพี่น้องฝนตกก็เลยเอา เอาโฮมมาจะให้พี่แสนเป็นเชฟสักวันหนึ่ง
<laughs> นะครับพี่จะกินแบบไหนมาเนี่ย
เอาจุก่อนไอ้
ซอยจุ๊บครับ
ครับจุแก้วก่อน เอาเอา
โคราชบ้านผมเนี่ยผมจะใช้พริกไอ้พริกแกงโคราช
เฮ้ย
จ้า
แก้วเปี้ยเนี่ยแก้วดีเนี่ย
นี่แม่นครับ
ใส่พริกแกงเดี๋ยวพี่
ถ้าบ้านผมจะผมจะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ตำ
อยากเห็นอยากเห็นเอาสูตรบ้านพี่เนี่ยกินกับนี่นะ
ได้ได้หมด
มันต้องลองเฮ้ยผมไม่เคยกินจุแบบนั้น
นะครับนะ นะครับจริงๆจริงๆพี่อีทบ้านผมก็ทำอย่างนั้นจริงๆเดี๋ยวนี้ผมก็ทำขายนะพี่อีทพริกแกงโคราชเผ็ดกลางไม่เผ็ดมากเผ็ดกลางนี่นะครับทำขายอยู่บ้านนี่แหละ
ทำเองด้วยครับพี่
ทำเองพี่อีท
เฮ้ย
นี่ล่ะ
ซอยจุ๊สูตรโคราช เออ
บ้านผมนี่เขาไม่ใส่ข้าวคั่วครับ
อ๋อ
จ้าใส่เพี้ยใส่ดีก็ เสร็จ
อันนี้พริกครับพริก
ละ
เออ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะหั่นหั่นจุไว้รอนะฮะ เนื้องามมากเลยครับ
ว่าอย่างงามเลยครับพี่
ครับ สูตรโคราชครับซอยจุสูตร
มันจะพอไม่ได้พี่โทษ
โอ้
ครับจะเป็นหอมกินกากินตะไคร้กินอะไรนี่แหละครับ
ก็คือเหมือนพริกแกงแหละใช่ไหมพี่
จ้าเหมือนพริกแกงนี่แหละครับ
แต่เราทำสดเลย
จ้านี่แต่ทำแบบนี้แต่บ้านผมอ่ะ
อืม
ก็ใส่ผงนัวครับ ขาดไม่ได้ด้วยผงนัวนี่ อันนี้อันนี้ดีนะเพื่อครับ
อันนี้อันนี้ดีครับดีต้มละ
ลองครับครับ
ดีปรุง
โอ้ยขาดพี่เหลือเนาะ คือทอดพี่เหลือเฟือเด้
ครับพี่เหลือเรามา
มา
<coughs> มาเรื่อยอยู่ครับ
จำบ่อยๆแล้วเนาะครับ
ครับ
แค่นี้ก็จบ แล้วอันนี้ใส่สักหน่อยครับ
นี่ครับเออ โอ้โคราชนี่ก็กินคือกันขมคือกัน
ครับครับผมคือกันครับ เฮ็ดพี่นี่
โอ้
โอ
นี่
้ ต้องนัวๆน้ำจิ้มสักหน่อย
มันก็จะออกประมาณคล้ายๆยำแต่มันขมไหมพี่สูตรประมาณนี้
ขมไหมพี่
อ่า
ขมเนี่ยครับถ้าเขาไม่ไม่กินจูขมเขาก็ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ดีใส่เพี้ยเอามะนาวลงเนี่ยครับ
ครับ อ่าสูตรสูตรสมเนาะ
จ้ะแล้วแต่คนชอบ จ้ะผู้ชมครับ
โอ้โห
อือหือ พี่ลองด้วยเหรอ
ลองเบิ่งโอ้คุณน่ะ
ดูครับ
โอ้โห เจอของจริงเลยครับอู้มาละ
อือหือ
อือหือ
เอาที่เก็บโอ้ย
อือ อ่ะลองเบิ่งนะคือกันนะ
สุดยอด พี่ลองดู โอ้ย เนื้ออัศจรรย์เนาะ มือเลยนะครับเด้อ
แซ่บเว้ย
จ้ะ
อืม
จริงนี่เหรอพี่
มันมีกลิ่นพอมีกลิ่นกระเทียมกลิ่นอะไรเข้ามามันก็อีกรสชาติหนึ่ง
ร้าน จ้าจ้า น่ะ
จะเหนือก็ไม่เหนือ
ไม่ใช่เหนือนะพี่
เหนือก็จะเป็นมะแขวน
อ่ามีมะแหลมมะแขวน
อร่อย โอ้รายการวะ โอ้อร่อยอร่อยผู้ชม
อือหือ
โจนัดลองดู
อ่าหลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อมาชิมบ่หลวงพ่อ
หลวงพ่อมาชิมหน่อย
มาชิมบ่
นะมันก็อีกสูตรหนึ่งนะ
จ้า นิมนต์ครับหลวงพ่อ
อ่าลองเบิงลองเบิงลองดูลองดูสไตล์โคราช เอาเลยม่วนเลย มันมันคล้ายๆน้ำพริกข่าไหม
คนจะกินว่าเป็นเนี่ย คล้ายๆมันหอมขาขามันเยอะเนาะพี่
แต่มันมีความขมเข้าไปมันก็เลย
จ้า
เออแปลกดี
มันบางทีมันบอกไม่ถูกไม่ถูกนะพี่เนาะ
ครับ
คือต้องชิมว่าเออมันได้กินข่ากินตะไคร้กินใบมะกรูดอย่างนี้นะ ยังไง
นัวเนาะ
คือมันไม่หอมข้าวคั่วนะมันหอมพวกเครื่องเทศ
นัวนัวนัวเดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ให้พี่แสนกิน บักเผาบักเผา
โอ้โห
ได้ใจได้ใจนี่เขาเรียกว่าสายเดียวกันมาพ่อ
โอ้
เออวันนี้
มันอยู่ที่เนื้อนะครับเนาะ เนื้อมันสดดีขนาดละ ยังไงพี่
โดนครับ
ครับ
น่าสนใจพี่แสนเป็นคนโคราชตั้งแต่เกิดเลย
ครับพี่อยู่ อำเภอโนนไทยเหรอครับพี่
คนไทยชื่อจริงพี่แสนเนี่ยกว่าครับ
อมรสุขพิมายครับพี่
อมรสุขพิมาย
จ้า
เป็นพี่ชายแท้ๆเลยไหมของพี่เสก
จ้า
แท้ๆเลย
แท้ๆครับผม
มีมีกี่คนครับพี่
ผมเป็นคนที่สองโจ้พี่โจ้หน้าการตั้งแต่ออกหน้าการกันเป็นคนโต
โอ้พี่โจ้อีกคนนึง
จ้า
แต่ว่าตระกูลพี่นี่คือเป็นเป็นศิลปิน
จ้าก็ชอบร้องเพลงหมดทุกคนพี่
พี่หงด้วยใช่ไหมพี่หง
จ้าหงน้องคนติดเศษ แล้วก็มีน้องชายคนหนึ่งคนที่สี่คนที่ห้า
เป็นนักร้องเกือบหมดเป็นนักดนตรีด้วย
ร้องกันหมดทุกคน
เป็นตระกูลเป็นตระกูลศิลปินพี่น้องครับ
เขาให้มาเพราะพี่อีทเนาะ
เออเนาะสวรรค์ให้มา
สวรรค์ให้มาเขาให้เรามาทำมาหากินทางนี้นะ
แล้วแล้วพ่อแม่นี่มี มีเชื้อนักร้องหรือเป็นศิลปินไหมพี่
นี่พ่อผมแหละเหมือนพี่อีทนี่แหละอยู่บ้านเนี่ยโมโหลีงานวงงานวัดงานอะไรไปช่วยเขาเบิด
พ่อพ่อเป็นอะไรครับ
พ่อเล่นได้ทุกอย่างเหมือนกันร้องเพลงด้วย นะ
โอ้พ่อผมก็เป็นทุกอย่าง เบาหวานก็เป็นความดันก็เป็น
โอ้อันนั้นพ่อให้มาหลาย
โอ้เป็นตระกูลศิลปิน
จ้ะ
ผมไม่เคยรู้เลยนี่พี่น้องพี่แสนกับพี่เสกเนี่ยใครเข้าวงการก่อนนะพี่
เสกเข้าก่อนพี่
พี่เสกก็คือร้องร้องประจำมาก่อน
จ้ะเสกเขาเล่นในตามผับตามนี้แต่ว่าเมื่อก่อนเสกเขาจะเป็นมือปืนก็คือมือกีตาร์นะครับเนาะ
อ๋อเล่นเล่นตามผับ
เสกเขาไม่ค่อยได้ร้องหรอกเมื่อก่อนนะเสกเขาเป็นมือปืนวงของเขา
เขาไม่ได้ร้องด้วยพี่เสกเมื่อก่อนไม่ได้ร้องเพลงด้วย
แทบจะไม่ได้ร้องเลย
เฮ้ย
จริงพี่
เมื่อก่อนเล่นตามร้านอาหารพี่เสกไม่ใช่นักร้องนะผู้ชมเป็นมือกีตาร์
มือกีตาร์ มือกีตาร์แล้วก็ร้องบ้างเป็นบางเพลง
ครับ
เพลงสองเพลงต่อคืนแค่นั้นแหละก็เล่นกีตาร์
อ๋อ
จริงพี่
แต่แต่พี่แสนนี่ก็คือ ตอนนั้นมีวงอยู่วงเล่นเล่นวงหรือยังพี่
ผมมาทางโฟกซองนะครับ
ครับครับ
มีกีตาร์ตัวเดียว
แต่พี่แสนนี่ร้องมาก่อนเลย
จ้าจ้าเสกเข้ามาอยู่กรุงเทพก่อน ประมาณสองสามปีแล้วผมถึงตามมา
ครับ
ทำเพลงทำ
แล้วพี่แสนได้ทำเพลงทำ demo ก่อนใช่ไหมครับ
จ้ากับเพื่อนเพื่อนนี่แหละ
วงอะไรพี่ตอนนั้น
ผมใช้ชื่อวงกิโยตินนะ
กิโยติน
กิโยติน
กิโยตินคือเครื่องอันนี้เหรอ
เครื่องประหารนี่แหละพระเยซูจนถึงมากรุงเทพถึงมาทำวงนาฬิกานาการกับพวกพี่ต้อยพวก
วงนากาอ๋อที่ทำ demo กับพี่ปุ้ยต้อยใช่ไหมครับไปเสนอ
จ้า
พี่เข้าแกรมมี่โกลด์หรือว่าแกรมมี่ค่ายค่ายอะไรนะ
แกรมมี่โกลด์พี่
แกรมมี่โกลด์ถือว่าเป็นยุคแรกๆเลยนะ
ยุคแรกเลยครับ
รุ่นพี่ไม้เลยนะครับ
จ้า
พี่ไม้แล้วก็มาพี่
พี่ไม้แล้วก็มีพี่พี่นางศิริพรเท่านี่
ครับ
จ้าผมผมตามมาผมเมื่อเข้าอยู่ปีสี่สิบแล้วแต่ว่าผมได้ออกเทปปีสี่สิบสองผมทำ demo ทำอะไรประมาณนี้แหละครับถ้าจำถ้าจำไม่ผิด
demo กับกับรุ่นเดียวกับพี่ต้อยเลยพี่โจ้
ด้วยกันตอนนั้นเป็นนากาแล้วครับนั่นผมมาเข้ามาปุ๊บก็
เข้าแกรมมี่
จ้า
นากาชุดแรกที่ดังขึ้นมาก็เพลงนี้เลย
จ้า
คิดถึงเธอเลยที่เราร้องไปเมื่อกี้
จ้า
อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธอ
เอาพี่อยู่พี่อยู่แกรมมี่กี่ปี
ตอนแรกอยู่แกรมมี่ประมาณสามปีแค่สองชุดครับตอนแรกนะครับนาวงนากาไม่ได้ต่อสัญญากันนะ
ครับ
คือเราพี่น้องกันเราไปไหนก็ไปด้วยกันอย่างนี้นะเราก็เลยบอกบอกนายเราบอกครับนายเดี๋ยวน้องขอมาหาเล่นตามผับตามอะไรก่อนเด้อ
อ๋อ ฮะฮะก็เลยต้อง โอ
ผมออก้มา
ตอนนั้นเพลงดังแล้วใช่ไหม
ออกมาอีกหลายปี ครับครับตอนคือดังเสร็จแล้วจากชุดสองแล้วครับพี่
อุ้ย
พวกเราก็ออกมาเล่นตามผับตามอะไรอีกนะคือมันมันชอบ
ออกทำไมอ่ะพี่
มัน ยังไงคือมันชอบแบบ
กำลัง อ๋อไม่ชอบแบบว่าอยู่แบบมีเป็น
เอ้ย ไม่ค่อยชอบอยู่กับที่นะพี่อีทคือว่าอย่างนั้นดีกว่าพอออกมาปุ๊บเราก็มาเล่น
อ๋อ ทั้งทั้งที่มีงานอยู่เนี่ยนะ
ตามผับอีก จ้าจ้าก็มีงานด้วยแล้วก็ไปเล่นคอนเสิร์ตด้วย
โอ้โหชมเป็นศิลปินที่มีอุดมการณ์พอสมควรนะขอขอกีตาร์ขอกีตาร์หน่อยชุดแรกเนี่ยดังกี่เพลงพี่
นะชุดชุด อู้ผมว่าดังเกือบหมดเหมือนกันนะครับ
อุ้ย
ตอนนั้นร้องกับพี่โจ้เนาะ
ครับพี่โจวงพอด
พี่โจ้นากาพี่จ่าผม
หยอกหยอก
<laughs> จ้า
เกิดมาไม่เคยฟังสดๆนอกจากที่อัดคลิปไปเมื่อกี้ แฟนๆนะ
<laughs> ชื่อชื่อชุดพลังใจพี่
พลังใจ
คิดถึงเธอเนี่ยชื่อชุดพลังใจแล้วก็มีเธอเท่านั้นเพลงย่า
ครับ
เพลงปู่ไม้เอาก็บอกกันว่าปู่ไม้เนี่ยพี่โจ้คนร้อง
ครับ
ออกชุดนั้นมาก็ได้รับพระพิฆเนศทองพระราชทานเลย
โอ้โห
เป็นเพลงเกี่ยวกับป่าไม้กับอะไรเนี่ยอนุรักษ์ในพวกนี้แหละครับ
ครับครับ
เพลงเพลงเธอเท่านั้นครับเธอเท่านั้นนะครับ
ครับครับ
เห็นตัวเธอนั่งซึมดูเงาตั้งแต่วันที่เขาคนนั้นหายไป ทิ้งเรื่องราวที่เลวร้ายอยู่แต่หัวใจของเธอ เพลงนี้พี่
มัน
วัยรุ่นยุคนั้นก็
เนาะพลังเสียงพี่นี่
จ้ะ
ผู้ชมครับถ้าจะอยู่ตรงนี้นะมันพุ่งมากๆเลย
ครับ
แล้วมีความเป็นโทนโทนคล้ายพี่เสกด้วยนะพี่มันด้วยด้วยความเป็น
มัน
คือ พี่น้องกันนะเนาะ
จ้ะ
โทนเสียงหลอดหลอดคอนี่
ยังว่าครับก็คล้ายๆกัน
สุดยอดจริงๆอ่ะเริ่มเลย
<laughs>
ขอขออีกหน่อยพี่เพลงต่อมา
ครับ ชุดสองเป็นเพลงดอกไม้ริมทาง
คือคือช่วงนั้นยังเป็นช่วงล็อกล็อกแบบเป็นล็อกแบบแท้ๆเลยอยู่นะยังยังยังไม่ใช่มาทางโคราชแล้วเนาะ
จ้ะ ครับครับครับ จ้ะยังไม่ทางโคราช
อ่าเว้นมาหลายปีไหมพี่กว่าจะมีอัลบั้มต่อมา
โอ้มาเล่นอยู่ในผับนี่ก็จำไม่ผิดคือประมาณเจ็ดปีนะผมถึงได้มาออกอัลบั้มเดียว
เจ็ดปีและตอนนั้นพี่ต้อยก็มาอยู่อาสยามช่วงนี้เลยช่วงนี้ป่ะ
จ้าพี่ต้อยมาแล้วพี่ต้อยหมวกดำมาอยู่กับพี่แล้ว
อ๋อ
จ้าพี่ต้อยเฮ้ยพี่ต้อยหมวกแดงเนี่ย
<laughs> ผมก็ว่าอยู่เจ็ดปีหลังจากนั้นแนวเพลงก็จะเริ่มมาเป็นทางโคราชแล้วใช่ไหม
อ่า ครับครับเริ่มเริ่มจะเป็นโคราชแล้ว
โอ
ออกอัลบั้ม้มา
ยไปทำกับแกมมี่อีกไหมครับ
ทำกับแกรมมี่ครับ
ไอ้
จ้า
อันนี้เพลงแรก
ออกออกอัลบั้มขอแสดงความคิดถึงนะพี่เนาะมีเพลงดูทั่วอ่าเพลง
นี่ฮะมามามาขอขอหน่อยขอหน่อยอันนี้ดังมาก
ภาษาโคราชพี่ จ้า
ถั่วหรือถั่ว
ดูดู ดูทั่วดูทั่ว
ทั่วดูทั่วไม่ใช่ถั่วนะ
จ้า จ้าดูซี่ดูซี่นี่แหละครับถ้าภาษาภาษาโคราชเป็นดูทั่ว
ดูทั่ว
ดูทั่วครับ
ผู้ชมอาจจะจำไม่ได้ไปฟังครับไปฟังครับนี่
จ้า ลองดูสักนิดเนาะพี่เนาะ
ครับ
ดูทัวดูทัวดูแกทำฉันได้อยู่ๆก็เปลี่ยนไปไม่เห็นใจกันเบิ่งมันเสียใจยังว่าศีรษะไม่ค่อยละเลิงเป็นกะตะกะเติงกะจักอะไรก็ไม่รู้ ไรปากไม่หวานบ้านจนก็เลยโดนปล้นใจโอ้ยแกก็ได้ทิ้งคนโคราชบ้านเอง โอ้ยแกก็ได้ทิ้งคนโคราชบ้านเอง ดูทัว เด้อ ประมาณนี้แหละครับพี่ เพลงภาษาโคราชลายเพลงเขาเรียกว่าลายภาษาโคราชนะพี่เนาะ
นี่ มีมีมี
ทั่วประเทศนี่มี
มีพี่ตะกแตนที่เอามาทำไม่ไม่ไม่มีไม่กี่คนนะพี่ที่เอาภาษาโคราชมาทำพี่สุนารีบ้างหลังๆก็มี
ครับ จ้ะ ใช่ครับ พี่สุนารีก็มีบ้างนะครับพี่สาวมีบ้าง
มีบ้าง ถือว่าพี่ก็เป็น
ที่รักที่หลอกอะไรพวกนี้
ศิลปินแรกๆเลยนะที่เอาภาษาโคราชมาใส่เป็นเป็นอีกประวัติหนึ่งเลยนะประวัติศาสตร์เพลงโคราชเลยนะผู้ชม
จ้ะ คิดว่ากระแทบต่อกับน้ำหมูแล้วเนาะครับเนาะ
อ๋อเห็นน้ำหมู
เห็น มีแต่คนก็อยากฟังอยู่ครับ
ครับ จากดูถั่วก็จะมาเป็น
มาอัลบั้มที่สองก็ฝนละลืมที่โคราช จ้าฝนละลืมที่โคราชพี่จ้า
อีกอีกอันนึงที่ร้องกับพี่เดวิด
อ๋อเดิน
อันนั้นก็เท่อย่าเสี่ยงกับคนเหงา
อย่าเสี่ยงกับคนเหงานะครับลองกับเดวิด
จักหน่อยจักหน่อยนะครับ
อย่าเสี่ยงกับคนเหงา คนเหงาคนนี้มันบ้า ถ้ามันรักใครขึ้นมา มันรักไม่เลิกนะเธอ ประมาณนี้ครับพี่
พี่แสนนี่เป็นคนที่มีเพลงดังเยอะมากนะไปเล่นคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งนี่โอ้โหกี่เพลงเลยพี่เออน่ะ
ก็หลายอยู่นะครับพี่ก็หลายอยู่นะครับ
ถือว่าเป็นอมตะของแผ่นดินบ้านเราเลยนะผู้ชมนะตอนนี้ก็ยังทำเพลงอยู่เรื่อยๆใช่ไหมพี่
ได้ ทำครับพี่อีทนี่ก็เพิ่งเมื่อวานนี่ก็ไป ลอง demo เพลงมาเข้าอัดแล้วครับเสร็จแล้วครับอัดเมื่อวานไม่ใช่ demo ครับอัดเสร็จแล้ว
ก็ปัจจุบันก็ทัวร์คอนเสิร์ตรับงานรับงานเองใช่ไหมพี่ตอนนี้
รับเองด้วยครับแต่ก็ส่งบริษัทเหมือนเดิมครับ
ผ่านบริษัทไหม อ๋อยังอยู่แกรมมี่อยู่เหมือนเดิม
รับมาก็ส่งครับผมยังเป็น contact ของบริษัทเหมือนเดิมพี่อีท
อ๋อโคราชเขาก้อยเหมือนกันไหม
จ้ะ เหมือนกันครับแต่โคราชก้อยเหมือนกัน
อ๋อแต่ไม่ทำทำแบบนี้นะอ๋อ
แต่ผมนะผมชอบใส่แบบนี้แต่ก้อยผมก็ชอบใส่น้ำพริกผมน้ำพริก
เอาเลย
ตำแกงนะครับพี่อีทเอาปะล่ะผมทำให้ก้อยนะ
หลักล่องอยู่ครับ
นะครับ โอ
นี่ต้องตับนิดๆครับนี่แหละก้อยใส่กระเทียมครับสูตรแสนนากาครับพี่น้อง
้ น้องแกงครับ นี่ ผมก็มาขาดไม่ได้นะครับเนาะ
ครับ
เอาพี่ลองดูเอา พี่ลองก่อน เป็นไงพี่
โอ้ยขมอำลำครับ
จ้า
ถึงแล้ว
ได้ป่ะพี่
ไหนแล้วครับ
แทบเลยเนี่ยผมว่าเนี่ย
อันนี้ตำด้องแดง อันนี้ตำด้องแดงครับ
เอานี่ครับ
ครับ
โอ้
สูตรด้องแดง แม่ค้าเอาเนี่ยเขาเอามาจากสปปลาวคนตำครับโอ้
อืม
เป็นยังไงไอ้เพิ่มเติมยัง
บอกครับ จับเลยไม่ต้องใส่อะไรเลยผมมองเห็นยังโอ้ เออ
ได้ป่ะครับ
ครับ
พี่แสน
จ้า
เฮ็ดกับข้าวแซ่บ
จ้า
ก็เลยต้องเฮ็ด น้ำพริกสูตรเจ้าของขึ้นมาเห็นป่ะครับตอนนี้
จ้าพี่และนี่ก็สูตรเจ้าของที่บอก
มันมีมันมีน้ำพริกอะไรบ้างพี่
มีน้ำพริกปลาร้าบองดิบบองสุกตาแดงปลาร้าตาแดงไม่ปลาร้าน้ำพริกข่าน้ำพริกเผาน้ำพริกเผากากหมู
โอ้
น้ำพริกผัดหมูโคราช
ทำที่บ้านเลยครับ
ที่บ้านเลยพี่ก็เหมือนครัวบ้านนอกแล้วเนี่ยหลังบ้านครัวลาวงี้แหละพี่
อืมสั่งทางไลน์มงทางแมนได้ไหมหรือว่าไปสั่งที่เพจ
จ้า จ้าที่เพจแสนนากาก็ได้ครับน้ำยำปลาร้าน้ำยำไม่ปลาร้าน้ำยำขนมจีนน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มเมี่ยง
โอ้
ทุกอย่างพี่ <laughs> ทุกอย่าง
โหผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาผู้ชม
จ้า
อืมเอาละครับผู้ชมครับนี่คือ
จ้า
ศิลปินในดวงใจของใครหลายคนนะครับ
จ้า
รวมทั้งผมด้วยนะครับขอบพระคุณที่ให้เกียรติกับทางสะแตกแดกตับพี่แสน
ครับขอบคุณมากๆเลยครับพี่อีทครับโอ้ยขอบคุณร้านพี่อีทด้วยสแต็กแดกตับของพี่น้องเราด้วย
ขอบคุณอายหลายๆนะโอ้ย ครับ ครับลาไปก่อนครับผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ สวัสดีครับ